สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลาย พามาตัดทูนเด้อค่ะเด้อ ทูนงามงามพี่น้องค่ะ เบิ่งแหน่ล่ะ ตัดทูนส่งตลาดเด้อค่ะเด้อ เบิ่งแหน่ ต้นใหญ่ๆ อวบๆ พี่น้องเอ้ย เบิ่งแหน่ ไปแกง ไปแกงก็ได้ เอาไป คนญี่ปุ่นเขาเอาไปหั่นสไลด์บางๆ ลองซาซิมิกินดิบไหมจ้ะ กับเพิ่นเอาไปเฮ็ดนิโมโนญี่ปุ่น เบิ่งแหน่ บ้านเฮาก็เพิ่นเห็นเคยแต่เป็นอยู่เมืองไทยสมัยเป็นเด็กน้อย เคยเห็นเพิ่นเอากินกับส้มตำกับหยังก็ได้เด้เนาะ มันเป็นทูนแหมค่ะ มันบ่มีเปลือกเนาะ เบิ่ง มีบักหุ่งมาเกิด เอาบักหุ่งมาปลูกไว้ในนี่สองสามต้น เอา สวัสดีค่ะพ่อใหญ่ ทำอิหยัง มาทางนี้ก่อน นี่ยอดกระถินงามงาม ตัดแต่งออกนะคะนี่ เพราะว่ามันรกมาก ดูวิธีการเก็บพริกค่ะ พ่อใหญ่กำลังอิโชเกเมเก็บพริกนะคะ ใส่เบิ่งกันหน่วยมันพริกโดได้ปะปะ
何やね。
辛いこれ。
食べてみれば。
うん。ทำไม่ได้ เพิ่งมาค่ะ พ่อใหญ่เพิ่งเข้ามาในสวน วันนี้ฝนตกค่ะ ตกทั้งวัน ทำอะไรไม่ได้ค่ะ พนักงานหยุดค่ะวันนี้ สองตายายก็เลยมาสำรวจต้นพริก อันนี้มันเป็นต้นพริกของปีกายนะคะ เราไม่ตัดออกค่ะ มันเพิ่งแตก เห็นไหมคะ ใบกับลูกสีเขียวพอๆ กันเลย เลยไม่รู้ว่าอันไหนเป็นใบเป็นดอกเป็นหมาก เนี่ย ในเฮาส์ฝั่งป่าไผ่นะคะ เนี่ย เป็นต้นเก่ามันนะคะ ไม่ใช่ต้นใหม่ ต้นใหม่เราจะไว้ข้างนอก เดี๋ยวจะพามาดูนี่ ชะอมค่ะพี่น้องค่ะ นี่ เอาชะอมมาปลูกไว้ในนี้สามสี่ต้น โอ้ แตกละ สี่ต้นอยู่ในเนี้ย เพิ่งเคยปลูกครั้งแรกนะคะ โอ้โห ต้นนี้ใหญ่มากเลย ชะอมค่ะ ชะอมสวยๆ อ๋อ ตะไคร้อยู่ในนี้ก็มี แล้วจะพาไปดูต้นอะไรนะที่ปลูกไว้ตอนนั้นน่ะ ผักมะรุมค่ะ มะรุมมะร้อม ผักมะรุมกำลังขึ้น ฝนก็ตก อ๋อ เนี่ย หนึ่งหลุม สองหลุม สามหลุม สี่หลุม ห้าหลุม หกหลุม มะรุมประมาณหกต้น หกหลุมค่ะ ปลูกไว้ในนี้เนี่ย มะรุมกำลังโตค่ะ จะปลูกไว้ในเฮาส์นู้นจะสวยกว่า มองไปข้างนอกก็จะเป็นพวกพริกค่ะ ท่วมหัวหมดแล้วค่ะ ฝนก็ตกแรงแรงข้างนอก โอ้ย นี่พริกของเรา มาตัดทูนกับเก็บพริกขี้หนูไปส่งให้โนเกียวนะคะ พริกขี้หนู อันนี้มันจะเผ็ดมาก เพราะว่ามันเป็นพริกขี้หนูเม็ดเล็กๆ เผ็ดๆ อ่ะ ในเฮาส์นี่ก็เป็นประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ฝั่งนี้ก็คือเป็นต้นกระถิน มันสูงมากเลยตัดแต่งกิ่งออก เพื่อจะให้มันแตกใหม่ค่ะ ดกนะเนี่ย ดูนะคะ ความสุขของคนชอบปลูกนะคะ ถ้ามีอยู่บ้านนี้ฝนตกหนักๆ ก็ทำงานในเฮาส์กันค่ะ ถ้าใครมีกรีนเฮาส์ใหญ่ๆ อย่างนี้ก็ดีไปอย่างนะคะ เอาพ่อใหญ่สู้ๆ เจ้า เดี๋ยวแม่ก็จะช่วยเก็บเหมือนกัน เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะพี่น้องค่ะ เอาไว้ช่วยพ่อใหญ่เก็บพริกก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ